สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่องสิริมงคลเอฟเอ็นครับ เยอะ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 มา เอาต้องฮะ ดูผู้ใหญ่มอง เนี่ย ก็ วันนี้ครับไม่มีอะไรครับพาพี่มงคลมา อาบน้ำเดินเล่นสักหน่อยนะครับ มาเร็วมาคนมา โอ้บารมี เอาอุปกรณ์ไปก่อนครับ คนเยอะ โอ้บารมีอุ้ย ตดใส่กล้องอีก หันมาแล้วหันมาหันมาหันมาแล้ว หันมาแล้ว หันมาเร็ว มามา คนเอ้ย หันมาไป โอ้บารมี หันมาก่อนเลยหันมาก่อน คนเอ้ย อ่า ก็ อาบน้ำพาเดินเล่นสักหน่อยนะครับ เอาใจเขาสักหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราปลูกหญ้านะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็วันนี้ไปตัดพันหญ้ามานะครับ ตัดพันหญ้า ก็ กลับมาเร็วหน่อยนะครับมีเวลานะครับก็ทำกับข้าวหุงข้าวทำกับข้าวไปแล้วนะครับ มีเวลาหน่อยก็จะขี่เขาหน่อยนะครับ เอาใจเขาหน่อยนะครับ ก็ ต้องรอติดตามนะครับว่าเราจะเอาใจพี่มงคลแบบไหนนะครับ เยอะเยอะเยอะเบนมา หันหน้ามาหน่อยแล้ว เอาใจพี่มงคลแบบไหนต้องรอติดตามชมนะครับ มาหันหน้ามาหันหน้ามา เร็วหันหน้ามา ซ่องที หืม อยากมีให้เล็มนะครับ กินไปด้วย อาบน้ำไปด้วยกินไปด้วยครับ อาบน้ำเสร็จ แย่งของน้องกินซะแล้ว ถอยมา แย่งน้องกินทำไม เป็นไหม
ไอ้ตัวอะไร
ฮะ
ต้มตัวนั้น
สมโตโคเลยครับ แซงโตโคเลยฮะสม โอ้ได้ชุดสวยเลยนะ <laughs> ได้เสื้อสวยเลย เสื้อไม่จุ้มบ่
น้อย
อืม
โอ้ยฮะ ไปมาแล้ว
ขวานกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วนะ
อืม อ่ะก็จะ แบ่งให้เจ้าบารมีนะครับ
พอกว่าทันแล้ว
ก็แล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เริ่มดูแล้วบ่เนี่ย
ดูแล้วตั้งแต่สี่โมงไปสี่โมงเฮ้ย อร่อย
โอ้งานเบาวันเขาไหม
สงสัย ฮะ
เบาวันเขาฮะเนี่ย
เฮ้ยอร่อยไหม เอาขออีกขออีกขออีก นะ นิดเดียวพอดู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  เออกวัก ดูกวักกวักกวัก เราพาพี่มงคลออกเดินหน่อยครับ เป็นน้ำตาลก้อนครับ
ไอ้ตัวเปล่าดิ
ตวงหาพื้นเนาะ พื้นเลยเดินทาง มามามาเดินมา มา มา มามามาเดินมา เอา นี่ นี่ เดินหาของกินเลยครับ ถอยไม่จะน่าเยอะ บอกยากมากครับ ขี้ดื้อ ดื้อพอๆกับเจ้าบารมีเลยครับ ฮะ ถอยคนถอย อืม เราจะพา ไปนอนเล่นนะครับที่สวนหญ้า นอนกิน มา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  กินนี่ครับ น้ำตาลสดนะครับน้ำตาลก้อน ซึ่งเราซื้อมาให้ พี่มงคลโดยเฉพาะนะครับ เดินตามมาละกินไหมนี่ กินไหม กินไหม มาแล้วมา มา เป็นป่าหญ้าของเราเองนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ลดทำไมนะครับก็ ว่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับถึงจะได้ทำนะครับส่วนนี้นะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยเกิดแล้วนะครับ มาคนมา โอ้ย ค่อยค่อยค่อย ค่อยบร <laughs> บืนได้เลยครับ ครับอะไรเลยครับ นี่เป็น อ่าชาวบ้านนะครับ ตัดหญ้าให้วัวครับหญ้าที่ อ่าเราไม่ได้ปลูกนะครับหญ้าเกิดเองตามธรรมชาติครับ มา ในสวน สวนหญ้าของเราจะเยอะมากนะครับ โอ้ มา มา เออ นี่ครับได้เต็มรถกระบะเลย เขาไม่หวงนะครับหญ้านี้นะครับ เพราะว่าเอาไว้มันก็รก สวนหญ้าเราเฉยๆนะครับ โอ้ย อ่า นี่ ถึงแล้วอันนี้ สองส่วนนี้เรายังไม่ได้ทำใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ส่วนที่ พี่มงคลช่วยเรา อยู่รถใสมานะครับมามาถอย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  เยอะเยอะเยอะ มา กินไหม กินไหม เอา ไม่ค่อยมีเวลา ขี่นะครับ ก็ เห็นของชอบพี่มงคลนะครับก็เลย ซื้อมาถอยมาเว้นนะ ซื้อมา เอาใจเขาหน่อยนะครับ แน่กินไหมเนี่ย อยู่คอละคอละ นอนก่อนนอนก่อนนอนลงนอนลง กินไหมนอนลง นอนลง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 ดิ นอนลงดิ นอนลงเลย เออนอนลงนอนลง นอนลงดิ อ่านอนลงเลยนอนลงเออนอนลง นอนลงดีดี ดูนะครับ นอนลงเลยนอนลง เออนอนดินอนดินอนสวย นอนดิเออนอนเออเออ เออดู นอนกิน นอนดินอนดิ อ่า กินไหมกินไหม กินไหมตาหวานวะตาหวาน ตาหวานตายังไงตาหวาน โอ้ดู สายตาจะมองอย่างเดียวเลยไม่รู้จักตาหวานเนอะครับด้วย นอนดินอนนั่น เออ ถ้านอน อ่า กินแล้ว อ่า เออของชอบของชอบกินเสียงดังเลย อืม อ่า นี่ อ่า เออหมดไปแล้วนะครับถุงนึง ซื้อเอาใจกันหน่อยนอนนาน นี่นี่ก็เองแล้วนี่ นี่ ดูดู อร่อยอร่อย อ้าวนิ่ง ไปนอนลง นอนนั่น เน่เน่เน่ โอ้ยาบริเวณตัวเองหมดแล้วนะครับรีบลุก นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆดูแล้วดูแล้วโอ้ปะ บีแมนบีแมนแน่แน่แน่ นอนลงดีนอนลงดีนอนลง นอนลงดีนอนลงดีก่อน เนี่ยมีของกินกันได้ทุกอย่าง อ่า แน่แน่อ๋อ โอ้ลุกแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวให้ป้อนด้วยให้ป้อนเอาป้อนก็ป้อน เอองานก็ยาว อ่า นี่ก็เป็น ป้าไม่เอาไม่เอา ป้าคนหมดแล้วหมดแล้วป้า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 มวย กินขยะนะครับ มา เออ ให้เขาเดินกินหญ้าสักหน่อยนะครับ ก็ น้อยนักนะครับที่ช้างวัยรุ่นที่เรา จะกล้าปล่อยถ่ายคลิป นี้นะครับ เพราะว่าช้างวัยรุ่นส่วนมากนี่ เขาเป็นช้างที่เดาใจยากนะครับก็เลย จะมีโซ่มีอะไรครับการออกเดินแต่ละครั้งแต่ช้างเรานี่ อ่า พูดง่ายว่านิสัยเขาก็ดี ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงกล้าปล่อยแต่ ก็จะเชื่อใจมากไม่ได้ครับเพราะว่าสัตว์นะครับ ก็ มัน หลายอย่างนะครับ คนเลี้ยงช้างเขา ทางบรรพบุรุษนะครับ เขา เขาสอนหลายอย่างนะครับ ต้อง ต้อง มา ใช้ชีวิต แบบควานช้างดูนะครับ ถึงจะรู้นะครับว่า วิถีชีวิตการเลี้ยงช้างจริงๆนี่มันเป็นแบบไหนนะครับ การที่เราไม่ใช้โซ่ไม่ใช้ตะโขนะครับ มันเป็น แบบอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ มัน มันไม่ใช่คำสอนของคนโบราณโบราณที่สอน เรามานะครับ การเข้าช้างออกช้างนี่ยังไงเป็นยังไงนะครับอ่า อ่าด้านหลังก็เป็น สวนหญ้าของเรานะครับ ก็จะอันนี้ปลูกหมดแล้วนะครับนี่ ที่เห็นโล่งๆนะครับ ก็จะเหลือแต่อยู่ด้านหลังเรานี่ครับ นี่ฝั่งทางด้านนี้ครับ ก็ยังปลูกไม่เสร็จนะครับเหลืออีกสองสวนนะครับ ส่วนสวนที่เราไถไว้นี่น่าจะไว้ปลูกปีหน้าครับ เพราะว่าปีนี้เรา ทางพ่อไม้ลงทุนมาเยอะนะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับ ก็สั่งสับปะรดด้วยตัดต้นไม้ด้วยนะครับก็ อ่าพอจะ แบ่งกินได้นะครับ ต้องกินหลายๆอย่างนะครับ ไม้ไม้นี่ จะขาดไม่ได้นะครับคนสมัยก่อนนี่จะให้ช้างกินไม้นะครับ กินไม้เขาจะอยู่อิ่มอิ่มแล้วก็ อ่าจะอยู่ท้องมากกว่านะครับ อ่า นี่ก็ค่ำแล้วนะครับ ก็จะพาพี่มงคลออกเดินอีก สักนิดนึงนะครับ ก็ พาเข้าผูกนะครับ ที่บ้านครับก็ กินโยนหญ้าให้กินนะครับ พาออกมาเดินคลาย เส้นหน่อยนะครับ พี่มงคลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องสิริมงคลเอลิเฟนด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวกล่าวมากขอบคุณครับ สวัสดีครับ คนเข้าแล้วมามามาเบียนมา เข้าสวยกันแล้วครับสวย เข้าดิสวย อ่าครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ